โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับผมจัดฟาร์มาสคาบุกิกันไปหรือยังกลับมาแล้วนะครับผมน่าจะมาเป็น อ่ารอบแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะครับผมแล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าจะแจกตัวอ่าสกายบอร์ดสกายบอร์ดแมวตัวนี้ไปนะครับผมก็คือไม่มีใครทำตามกติกาผมครบเลยนะครับผมถึงจะบอกให้ผมเล่นไฮไลท์ลง YouTube แต่ก็ไม่ได้พิมพ์ ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook แล้วก็ชื่อตัวละครในเกมมาให้ผมด้วยนะครับผมก็น่าเสียใจมากๆนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวกิจกรรมหน้าค่อยว่ากันใหม่กันแล้วกัน นะครับผมวันนี้นะครับท่านผู้ชมเรามาอยู่ในช่วงของ GMฝากมารีวิว อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้น่าจะเป็น ห้าสิบ กว่าๆนะครับไปดูใต้คลิปกันเอาเอง นะครับผมแต่ อี พี นี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปค่อนข้างที่จะลงไวนะครับไวและจะไม่ได้บอกวันที่ที่แน่นอนนะครับแต่ต้องยืนยันไว้ว่ามันจะมาในช่วงของสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับผมคือปกติแล้วเนี่ยผมจะลงคลิปประมาณสักอ่าวันพุธนะครับผมแต่อันนี้วันอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมอ่าวันเสาร์แบบก่อนก่อนล่วงหน้าหลายวันเลยนะครับผมก็บอกไว้นะครับผมจะได้เก็บตังค์กันทันนะครับผมเก็บตังค์กันทันแล้วบางอันเนี่ยผมก็รู้แล้วว่ามันมาแบบไหนนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในสัปดาห์หน้าช่วงประมาณวันที่แปดวันที่เก้านะครับผมถึงประมาณวันที่สิบห้า สิบหกเนี่ยจะมีอะไรเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับผมนะอันนี้จะไม่ได้เรียงวันให้ท่านผู้ชมนะนะครับอย่างแรกเลยก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมช่วงของวันที่เก้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัวคาตานะนะครับ Wolf Spirit เข้ามานะครับผมอันนี้คือผมรู้วันที่ที่แน่ชัดแล้วนะครับจะมาแบบร้านค้าโมโคนะครับผมตัวคาตานะ Wolf Spirit ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวแรกที่จะเข้ามาในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมนี่เวลาถือหน้าล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเท่พอสมควรนะครับตัวนี้ราคาโมโคด้วยน่าจะไม่แพงนะครับผมแล้วก็ จะเป็นของเก่าที่เข้ามานะครับผมจะมีเป็นตัวเซตเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีเซตอะไรที่กลับมาภายในสัปดาห์หน้ากันบ้างนั่นเองนะครับไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ เอ่อเซตไหนวะผมขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งเซตเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็กล่องปืนนะครับที่หลายๆคนถามเข้ามาว่าจะหายหรือเปล่านะครับผมใน patch หน้าเนาะก็ผมได้ไปดูมาแล้วนะครับผมในเซิร์ฟ Advance ก็ยังมีกล่องปืนให้สุ่มอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังสามารถเก็บเอาไว้ได้เหมือนเดิมคือกล่องปืนในตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีบอกนะครับเหมือนกับตัวบัตรคูณสองว่าจะหมดอายุตอนไหนตอนไหนนั่นเองนะครับผมเลยยังไม่เปิดเนาะโอเคป่ะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะครับผมก็คือในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีกางเกงนะครับผมเซตอาทิวราหรือว่าเซตพี่ตูนเนี่ยกางเกงขาวพี่ตูนเนี่ยกลับมาด้วยนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ยังไม่มีก็เก็บเงินเก็บตังรอกันได้เลยนะครับผมกลับมาสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีเป็นเซตอาบน้ำด้วยนะครับผมทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนะครับที่จะกลับมาในเซิร์ฟไทยในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับผมผมว่าเซตผู้ชายเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้ใส่กันหรอกส่วนใหญ่จะเป็นตัวกางเกงผู้หญิงนะครับที่เขาฮิตๆใส่กันเนาะตัวนี้ก็มีลายสักปลาคาร์ฟนะครับผมอยู่ที่ต้นขาด้านขวาด้วยนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะเซ็กซี่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็มีแตงกวาโปะตัวนี้ที่เขาฮิตๆใส่กันเนาะแล้วก็เสื้อนะครับนี่เสื้อใส่สวยมากๆนะครับผมน่ารักมากๆเป็นแบบผ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ้าขนหนูปิดนะครับผมนี่แล้วก็มีเหมือนกับฟองเนี่ยติดอยู่กับตรงหัวไหล่ด้านซ้ายด้วยนะครับผมสองเซตนี้ก็จะกลับมาภายในสัปดาห์หน้าเช่นเดียวกันนะครับผมใครพลาดไปก็เก็บเงินเก็บตังรอกันได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกล้ามใหม่ด้วยนะครับสัปดาห์หน้านะครับจะมีเป็นกล้ามใหม่ด้วยผมจะลองใส่กับตัว อ่าตัวชุดอื่นด้วยนะครับกล้ามตัวนี้นะอ่าแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้นะน่าจะเป็นแถบม่วงธรรมดานะครับเป็นกล้ามตัวนี้นะครับผมเป็นกล้ามอินอะไรเนี่ย incandescent อะไรสักอย่างเปลวไฟที่ลุกไหม้จากภายในนะครับผมก็เป็นกล้ามลายไฟประมาณนี้นะครับผมจริงๆลายมันเนี่ยคล้ายกับเจ้าตัวกล้ามหมาป่ามากๆเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นแบบสีขาวล้วนนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าจะฟรีหรือเปล่านะเพราะว่าเอฟเฟกต์ก็เอฟเฟกต์ก็ไม่มีนะครับตัวนี้นะ ประมาณนี้นะครับผมว่าใส่กับอะไรน่าจะไม่ค่อยเข้าอ่ะกล้ามตัวเนี้ยนะครับผมกล้ามทองยังไงก็กล้ามทองแบบทั้งใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนั้นก็น่าจะถูกกว่ากล้ามทองเนาะ นะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับผมไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็คือ จะเป็น นี่เลยครับผมผู้พิทักษ์คอสมิกนะครับถ้าใครได้ดูวิดีโอนะครับจะมีวิดีโอเปิดตัวในช่อง YouTube หลักของ Garena Free Fire ที เอช นะครับผมเป็นกิจกรรม Free Fire World Series ที่จัดที่ Bangkok นะครับผมจัดที่กรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นะครับผม ยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นรอบ Play-in แล้วก็ ยี่สิบหก เนี่ยจะเป็นรอบ Final นะครับผมนะจัดที่น่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเน่ตัว Sky Wing ในคลิปก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นตัวมังกรที่อยู่ในคลิปเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นเหมือนกับมังกรดวงดาวนะครับมังกรเหมันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโคตรเท่ เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันด้วยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเวลาอยู่ในเกมมันจะเท่สักแค่ไหนนั่นเองและแน่นอนครับผมอย่างที่เราได้พูดกันไปว่ามังกรตัวนี้จะมาคู่กับท่าเปิดตัวมังกรพิทักษ์ครับผม เท่จัดๆผมบอกเลยโอ้โห เท่แบบ เท่เกินอ่ะเท่เกินไปหรือเปล่าถามจริง เท่แบบเท่มากๆครับท่าตัวนี้เดี๋ยวดูเต็มๆนะครับดูเป็นไง เท่มากครับผม โอ้มังกรหุ้มแล้วก็สยายปีกออก เตะไปหนึ่งทีแล้วมังกรก็หายไป เดี๋ยวเรามาดูตอนเข้าทีมกันดีกว่านะครับ นี่ครับผมตอนเข้าทีมโอ้โห นี่ขนาดใส่แค่คนเดียวนะครับ ยังเท่ขนาดนี้ แล้วก็แอนิเมชันตัวนี้พร้อมกับสกายวิงนะครับผมก็มีหลุดออกมาว่าจะมาเป็นตู้สุ่มแปดทีนะครับผมก็คือกิจกรรมเนี่ยจะเข้าเข้ามาพร้อมกันกับตัวสกายวิงกับตัวท่าเปิดตัวเนี่ยจะเข้ามาพร้อมกันนะครับผมน่าจะเป็นของรางวัลหลักแล้วก็ของรางวัลหลักอันที่สองนะครับผมน่าจะไม่มีของรางวัลรองเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าทีมแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไงโคตรเฟี้ยวโคตรเท่ นะครับผมเท่จะจัดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าว่า Skywing เนี่ยมันจะเท่สักแค่ไหนดีกว่านะครับผมแล้วก็ค่อยไปกดออกโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวกด Skywing ไปหน่อยดีกว่านะครับโอ้โหเป็นไงครับผม เท่สุดในเซิร์ฟครับตอนนี้นะโอ้โหอย่างเฟี้ยวท่านผู้ชมแต่ว่าปีกมันแบบ ถ้าแบบเดินอย่างเงี้ยถ้าแบบบินอย่างเงี้ยปีกมันไม่ค่อยกระดิกนะมันต้องแบบอยู่นิ่งๆนะเห็นไหม อย่างสวยครับผมสวยมากเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปดูตอนโดดลงเครื่องดีกว่านะครับผมว่าจะเฟี้ยวสักแค่ไหนนะครับโอ้โหถ้าท่ามังกรเนี่ยเป็นท่าที่กดในเกมได้ผมมองเลยว่าแบบ โคตรเท่โคตรสวยนะครับผมโอ้โหเวลาอยู่ในเกมครับเป็นไง เด่นๆเลยนะครับผมเด่นๆเลยนะเนี่ยโอ้โห ดูมังกรนี่ท่านผู้ชมคือเอฟเฟกต์มันแบบ เอฟเฟกต์มันเรืองแสงนะครับผมดูมันเรืองแสงมันเรืองแสงสวยมากครับผมเดี๋ยวเราเราลองแบบ ลองโดดเลยนะท่านผู้ชม เรารอโดดเลยรอโดดเลยนี่เป็นไง โคตรเท่โคตรสุดนะฮะ โอ้โหสวยจัดครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเวลาแบบอยู่ในเกมสำหรับตัว Skywing นะครับ Skywing มังกรผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับผมก็เฟี้ยวจัดๆนะครับผมของทั้งหมดในคลิปนี้นะครับจะเข้ามาช่วงประมาณวันที่แปดถึงเก้านะเอ้ยไม่ใช่วันประมาณสักประมาณวันที่เก้าถึงวันที่สิบหกประมาณนี้นะครับผมนะ Skywing เนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่ามันจะมาช้ากว่านี้ด้วยนะครับเพราะว่าวันงานเนี่ยมันเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหกเลยนะครับผมนะก็น่าจะมีของอย่างอื่นมาอีกนะครับสำหรับเซต เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส นะครับผมตัวเซตเอ่อเนี่ยเซตเนี่ยนะครับผมนะโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ เท่แบบเท่เกินอ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้เนาะใครชอบอะไรภายในคลิปนี้ก็บอกผมได้นะครับผมนะเออท่านผู้ชมแล้วก็กิจกรรมมันมีอะไรบ้างวะที่เรายังไม่ได้เล่นนะแป๊บหนึ่งนะผมดูก่อนนะครับเผื่อว่าผมจะได้สุ่มกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมหมัดงูนะครับหมัดงูก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับสายไฮไลท์อย่างเราเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเหมาตู้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับมีไอซ์วอลแล้วก็ระเบิดมาด้วยนะครับผมอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมชุดน้องแมวนะครับผมก็ห้ามพลาดเลยนะผมว่าถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะแรขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ตู้สุ่ม skin เปิลนะครับผม เอส วี ดี เท่มากๆอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมแล้วก็ฟาร์มาสนะครับผมคาบุกิหรือว่าฟาร์มาสเดโมนิกกลินนะครับผมก็ไปสุ่มกันได้นะครับผมฟาร์มาสตัวนี้ค่าเฟี้ยวมากๆนะครับผมสุ่มได้ถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ยแป๊บหนึ่งนะได้ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับผมอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมแล้วก็คืนนี้เนี่ยจะมีเซต lucky มานะครับผมก็เป็นเซตโทเค็นกาชาเซตฟุตบอลอเมริกันนะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บรู มังกรสุดเท่